มาทำเมนูต่อไปเลยครับ เอาน้ำมันหมูใส่ลงไปนะครับ ใส่กระเทียมลงไป ตีไข่ลงไปครับ ผมใช้ไข่4 ฟองนะครับ รอให้ไข่เซ็ตตัวนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ดอกขจรลงไปเลย ปรุงรสเลยครับใส่ผงคนอร์ลงไปนะครับ น้ำตาลลงไปครับ เติมน้ำลงไปนิดนึงครับ ใส่พริกลงไปครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับปิดแก๊สได้เลย ลองชิมดู อร่อยไหม
อร่อย